คุณผู้ชมคะ นาตาลีอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องการทำ Mental Healer หรือการที่นาตาลีทำงานด้านดูแลจิตใจ เยียวยาจิตใจผู้คนนะคะ สิ่งที่ได้ประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากๆเลยนั่นก็คือเกร็ดสาระความรู้นะคะ ซึ่งนาตาลีจะพยายามนำมาเอ่อแบ่งปันให้คุณผู้ชมใช้ในการดำเนินชีวิต และสิ่งที่อยากฝากไว้นั่นก็คือ เราต้องมีความสุขในทุกสถานการณ์ของชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะทุกข์หรือจะสุข คุณผู้ชมจะต้องมีความสุขออกมาจากจิตใจนะคะ ถึงแม้เราจะมีอุปสรรคในชีวิต มีมรสุมในชีวิตมากมายนะคะ ยิ่งคุณผู้ชมเครียดนะคะ เราจะยิ่งคิดไม่ออก เราจะยิ่งหาทางออกไม่ได้ และในวันที่เราแก้ไขปัญหา เราจะเจอ เอ่อ ผลกระทบ มี เอ่อ แรงเหวี่ยงจากรอบด้านปัจจัยภายนอกมากมายนะคะ ซึ่งเขาอาจจะใส่ร้ายเรา คิดร้ายกับเรา เราจะต้องมองทุกอย่างให้เป็นธรรมดาให้ได้นะคะ ฝึกนะคะ มันต้องฝึกค่ะ ในสิ่งที่นาตาลีบอกว่าจงมองทุกสิ่งให้เป็นธรรมดานะคะ เพราะว่ามันจะต้องฝึกกันเป็นแรมปีเลยนะคะ ไม่ง่ายค่ะ แต่จำไว้นะคะว่าเมื่อเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะมีปัจจัยภายนอกมา เอ่อ กดดันเรา หรือยัดเยียดความเป็นผู้ร้ายให้เราอย่างไร จงอย่าหวั่นไหวนะคะ ทองแท้ย่อมไม่ไหม้ไฟจำไว้นะคะ แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังแก้ปัญหานั้นอยู่หรือไม่ ฉะนั้นใครที่เขาคิดไม่ดีกับเรา เราอย่าไปทำแบบเขา แล้วเราก็หันกลับมาดูแลเอาใจใส่จิตใจของเราเอง จำไว้นะคะ จิตใจเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องอย่าให้จิตใจเราล้มนะคะ เมื่อไหร่ใจเราล้มทุกอย่างมันพังพินาศหมดในสิ่งที่คุณผู้ชมฝ่าฟันมานะคะ และสิ่งที่นาตาลีอยากจะฝากไว้ในช่วงท้ายนะคะ นั่นก็คือเวลาเราได้ เอ่อ ใช้ประสบการณ์ที่เราดูแลจิตใจคนมามากๆนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นได้สัมผัสนั่นคือพฤติกรรมของคน เราจะเห็นในดวงจิตของคน เมื่อไหร่ที่จิตเราใสบริสุทธิ์ เราจะเห็นดวงจิตของอีกดวงจิตหนึ่งว่าเขาคิดเขากระทำอะไร และเขาพูดจริงหรือพูดโกหกหรือเขามาเหลี่ยมไหน เราจะเห็นทุกเหลี่ยม เห็นทุกพฤติกรรม ซึ่งเห็นแล้วเราก็วางลง แล้วให้เมตตาคนเหล่านั้นมากๆนะคะ แล้วเราจะมีแต่ความสุขใจ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครหนี กรรมที่มาจากการกระทำของตนเองได้ เราเปลี่ยนใครไม่ได้จงเปลี่ยนที่จิตใจของเราเองนะคะ นี่คือความสุขขั้นพื้นฐานที่นาตาลีอยากให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ และเราก็ เอ่อ ฝึกฝนบ่อยๆ ให้จิตเรามีการพัฒนา แล้วเมื่อจิตเราพัฒนาแล้วจะทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า เราต้องพัฒนาตัวเองพร้อมกับพัฒนาจิตใจของเราด้วยนะคะ ฝากไว้ให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ จงมีความสุข ไม่ว่าเราจะเผชิญอยู่ในสถานการณ์ใด ต้องมีความสุขให้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ สวัสดีค่ะ